โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ในช่อง armrocco นะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมนะฮะ อันนี้ก็คือสตูดิโอผมนั่นเอง ที่ผมใช้ทำโน่นทำนี่นะครับ ก็มีโน้ตบุ๊ก กากๆเครื่องเดียวนะฮะ ก็ก็ดูสเปคนะฮะ Core ไอ ห้า นะครับ ก็มี การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็มี sound card นะฮะที่โยงสายเต็มไปหมดโยงมาหาไมค์ครับ นี่ไมค์ผมเพิ่งซื้อนะฮะ เป็น บี เอ็ม แปดร้อยนะครับ แต่ราคาเจ็ดร้อยนะครับ ก็แถมขาอะไรอย่างดีเลย ก็นี่ดูคอม แล้วก็มาดูตรงโต๊ะทำงานผม มี กล้อง Canon นะฮะ แต่ว่ากล้องตัวใหม่ผมนี่กำลังถ่ายอยู่ฮะ นี่เป็นกล้องตัวเก่านะครับ แฟลชไดรฟ์ มีพวกวัสลินนะ อันนี้เป็นวัสลินทาปากนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ <laughs> อย่าคิดอย่าคิดวัสลินทาปากนะครับ ใช่เป็นของนิวเวียนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบหล่อลื่นอะไรเงี้ย ไม่ใช่หล่อลื่น มันเอาไว้ทาปากอะเวลาปากแห้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ แห้งบ่อยมากๆเลย แล้วก็มีกระปุกออมสิน นิดหน่อยๆนะครับ ก็บ้านผมนี่ติดแอร์ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยแอร์บ้านผมนะครับ ก็เอามือทะลุออกไปได้นะครับ สองโอ้โหดูดูห้องผมนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านผมหรอกครับ ห้องผมนะฮะ ก็เป็นบ้านผมนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นแอร์นะครับ ระบายอากาศดู ไม่ต้องเปิดกระจกเลยให้ยากเลยนะครับ ก็ เวลาฝนตกมาครับ ก็แบบมีละอองน้ำผสมมาด้วยครับ ก็ห้องผมนี่เปียกก่อนเลย ผมบอกเลย ส่วนห้องแม่อะไรก็เขาก็ทำดีนะ <laughs> ห้องผมทำไมมันระบายโอกาส ระบายอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดู นี่ผมจะมาบอกว่า ทำ YouTube เนี่ยครับ ไม่ต้องแบบ มีคอมหรูๆหรอกครับ อันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ แปดพัน บาทนะครับ ก็ซื้อมานานแล้ว สองสาม ปีแล้วผมทำมาที่จริงมันใหม่อยู่นะครับ คอยห้านะครับ แล้วก็ผมไปเพิ่มแรมมาเป็นแปดจิกนะครับ ก็แค่นี้ก็ทำ YouTube ได้สบายแล้วครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไอ้บรรยากาศรอบๆห้องผมก่อนนิดนึง อ่า มีหัวใจนะฮะ หัวใจ ช่วงวาเลนไทน์เขาจะให้กันอะไรอย่างงี้ครับ ก็นี่ เป็น ขากล้องแล้วก็เป็นสตูดิโอที่อาจจะเห็นพวกน้องผมนะครับ ที่น้องต้าอะไรอย่างเงี้ย มันนั่งกันมานั่งแบบทำรายการนี่ก็มีนี่นะครับ ก็มีตุ๊กตานิดๆหน่อยๆผมมาวางไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์ผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ผมนะครับ ก็ห้าพันนะครับ อันนี้ห้าพันก็ผมชอบบาซ่าครับผมเลยสติ๊กเกอร์แปะไว้นะฮะ ห้าพันนะครับ ก็สแกนลายนิ้วมือ มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็ ใช้ได้เลยทีเดียว ก็แรมสามจิกนะครับ ห้าพัน บาทนี่โทรศัพท์ไม่ต้องแพงนะครับ ผมขอแบบเน้นการใช้งานนะครับ แรมสามจิกนะครับ ก็ระบบปฏิบัติการ หกจุดศูนย์ ฮะ ก็ ถือว่าคุ้มนะของผมนะ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็แบบลื่นเลย ดูสแกนลายนิ้วมือดิฮะ ห้าพัน นะครับ ก็เป็นรุ่นของอะไรอะ แฟตทู นะครับ ผมแกะให้ดู นี่ นี่ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับผมอ่ะ ไม่ต้องใช้ iPhone หรูๆเครื่องละหมื่นสองหมื่นนะครับ ห้าพัน นี้ผมก็สบายแล้วอัดเกมในนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถตัดต่อวิดีโอในนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับ ตอนนี้มันก็ลดเหลือประมาณ สี่พัน นะครับ แรมสามจิกนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู มันเยอะด้วยนะครับ เผลอๆแรงกว่า เจ เจ็ด อีกนะฮะ ไม่เผลอๆครับ แรงกว่าอยู่แล้วครับ ดีกว่าด้วย <laughs> ก็เนี่ยดูอะไรก็สบายเลยนะฮะ ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดเปิดบ้านนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพวก วี อาร์ Box นะฮะ กล่อง ผมก็มีสะสมไว้ทุกกล่องเลยนะฮะ แล้วก็กล่องโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นเรียงเอาไว้เรียบร้อยนะฮะ วี อาร์ Box ก็เก็บไว้ ก็เดี๋ยว มาดู รกไหมฮะ ก็อาจจะรกนิดๆนะครับ ผมว่ามีนิดนะฮะ ก็จะมีที่ผมแบบฝันไว้นะฮะ ก็เนี่ยจดไว้หมดเลยครับว่าผมจะทำอะไร ผมจะอะไรแบบวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตีไว้ทำไว้จนดูดิฮะ จนขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็แบบ เรียกง่ายๆว่าแบบนี้ จนแบบ อะไรเหยือกเหยื่อหยักใยมันมันขึ้นเลยนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะฮะ รู้สึกว่า ยิ่งทำมันก็ยิ่งมา ผมก็เลยปล่อยเลยนะฮะ เนี่ย ก็จดไว้แล้วมันร่วงอีกเยอะเลยนะฮะที่ผมจดไว้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับ ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะ มีแค่นี้ก็ทำได้นะครับ ห้องเล็กๆนะครับ ไม่ได้ห้องใหญ่แล้วผมก็เป็นคนรก ไม่ได้เป็นคนที่แบบสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ก็คืออันนี้เป็นห้องส่วนตัวของผมนะฮะ ผมก็นอนห้องนี้แหละนะฮะ ก็เนี่ยที่นอนผมอ่ะ เป็นไง <laughs> ติดดินนะฮะ โอเค ก็แบบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ